ไม่ทรงค่าวันเมื่อในขเขาชิงเชื้อแฉนเตมารัดเนลองชิบมืองอันมีแผ่นดินใหญ่กว้างเสเปลในกำพาว่าในขาเขาเพอะเขาเาเอาชิบมืองอันใหญ่กว้างเสเปนในมาหมป้องกันถึงปนนเปลี่ยนประเจนติดตกอยู่ชีชิบเกาประเจนติดตกอยู่หมอกครึ่งหนึ่งของกำพานเขาอยู่เช่าไหในเขามันจะเปลี่ยนมงงลายลในเขามาตุ้ยจอมกันคานอ อันไลทิชิปเป็นเมืองแอนจิเรมีตั้งกวางแผ่นดินอยู่ที่ช่องล่านชานแสนแปดหมื่นหนึ่งเฮงเจ็ดปากสี่สิบเอตตารางกิโลเมตรมีเชนไมโครก้นอยู่ที่ชานชิปชองล่านแปดแสนห้าหมื่นสี่เฮงล่านโกกเมืองแอนจิเรในเป็นเมืองอันใหญ่สิบเปินในแถบแอฟริกาหัวปากเก้าสิบเมืองในติเป็นเปิ่นตีบางหลายชายมี ตั้งทรงเนอปังหลายอยู่ที่อยู่ไรปากเม็ดดีส่วนหนึ่งของเมืองในเปลี่ยนปังหลายช้สซาฮาราปังหลายชายซาฮารา,า,ารในเป็ียนปังหลายชายอันใหญ่กวองเสียเปินในกัาพาแลเปลี่ยนปังหลายช้อันมีหิมพานแห่งเลียงไรอันที่ชามในกัมพาอยู่เยา้า อันไลที่เก่าเป็นเมืองคาซัสสถานมีตั้งกวงแผ่นเลนอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งเจ็ดเห็งสามปากตารางกิโลเมตรมีเชนไม้โหก้นอยู่ที่สิหล้านเก้าแสนห้าหแปดเหงสปากแปบล้านโก, 80, นกเมืองคาซัสสถานในเป็นเมืองอันผาดออกมากดีจึงเมืองโฮมตุมโอ้อยหลีปานชเวตโตนัง เป็นเมืองอันผาดออกมาเยา้ายังเป็นเมืองอันมีปื้นตีแผ่นดินใหญ่เชเปินินไ่อันที่เก่าในกัมพาปื้นตีส่วนใหญ่ของเมืองนเตนกตกลางและแหงแ้งแลงเป็นเมืองอันอัามีตั้งออกกาจูปางหล่ใหญ่เชเปินินอันไลที่แปด เป็นเมืองอารเจนตีนามีตั้งกางแผ่นลินอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกเฮงแปดปากเก้าสิบตารางกิโลเมตรมีเชนไม้หก้นอยู่ที่สี่สิบสามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งเฮงเก้าปากหกสิบหกล้านโกะเมืองอารเจนตีนาในเป็นเมืองอันมีเชียนไม้หก้นนำไลอันที่สามสิบสองในกัมพะและเป็นเมืองอันมีปืนตีแผ่นลินใหญ่เสือเปิล อันที่เมืนนองอาเซียนตีนาในเป็นเมืองอันมีสิ่งเวทล้อมพิงฟ้าสภาว่าเปลกเปิงหลักไล่กันเลือเปิือในกำผาตั้งปห้องของเมืองในเดคอดห่อนใบแห้งเติ้ยแหล่ตั้งปดจานชํำเตกัดล่างโตถึงเย็นเปลี่ยนน้ำแข็งแหละเปื้นตีมงังตีใกล้ใกล้เลยเปลี่ยนล้มแร่งผีหงปัดแห้งเติ้ยในอยู่เยา้า อันไลที่เจ็ดเป็นเมืองอินเดียมีตั้งกวางแผ่นลินอยู่ดีสามล้านช่องแสนแปดหมื่นเจ็ดเหงห้าปากเก้าสิบตารางกิโลเมตรมีเส้นไม้หกก้นอยู่ดีหนึ่งเหงสามปากสิบเก้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านโกเมืองอินเดียในเป็นเมืองอันมีเส้นไม้หกก้นนำในอันที่ชองในกัมพายอยู่เย่ำ และมีภาษากวามลัดถึงแปดปากปายว่าในเขาลงตั้งอันเฮตให้พิงฟ้าเมืองอินเดียลีในเต้ลุกมาตีสองตีสองตั้งอยู่ยาวตั้งหนึ่งลุกมาตีลอยหมวยฮิมาลายและปังไหลยช้ชาเพราะว่าถึงมาเข้าใหม่ในโกเฮ็ดให้เปลี่ยนเข้าใหม่อันมีลองอุบอุ่นเช พูดว่าถึงมาเข้ากัดไหนกอเฮ็ดให้เพียงฟ้ากัดเย็ยนหลีตดีในอยู่ยาวอันไลที่หกเมืองโอสเตริยียมีตั้งกวางแผ่นลินอยู่ที่เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นสองเหงเช้าสี่ตารางกิโลเมตรมีเชนไม้หกกวนอยู่ที่เช้าฮาลานสามแสนสามหมื่นสามหงเจ็ดปากล้านโกเมืองโอสเตริยียใน ถึงตีว่าเตห่างกันตั้งเมืองอินเดียหมกจันเหลกวก,กุ่ยกเมืองโอสเตรียในเดืเลยว่าใหญ่เสเมืองอินเดียสองปนอยู่เยา้าเมืองโอสเตริยียในเปลี่ยนเมืองอันมีเข้าใหม่เลยแห,แ,หแห้งเลียงแหงเต้เตเมืองออสเตรเลียในเปลี่ยนเมืองอันมีโตชัดเชินอันแปลกเปิงหลากหลาย เหลือเปินเ่นไดละเป็นเมืองอันมีโตชัดมีกล้องให้แหง้งเหลือเปิือตั้งนําตั้งหลายในกําผาเมืองนึงอยู่เยาอันไลที่หเป็นเมืองปาราจวมีตั้งกวางเแผยนเลนอยู่ดีแปดล้านห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งเฮงเกปากหตารางกิโลเมตรมีเชนไม้โฮก้นอยู่ดีหนึ่งปากเก้ล้าน สองแสี 1> 1, หมืนหนึ่งเหงจบาก1ิบสิลานโกเมืองปาราจิวในเป็นเมืองอันมีปืน้นดีเทิร์นพนแล่ตั้งห้อนไม้แห้งใหญ่ลเลยปเชปินในกัมพาในเยา้าอันนั่นโกห้องว่าเทริรนอเมจอนในเยา้าเทินอเมจอนในมีผู้กัดแขนคนชอกเล็บ ไผยเล็บเฮนเขาชนใจลงปื้นตีเล็บเฮนเลยค้นชอคหาหันไลยเจ้าเคอ่อนก้นเทินเขาอยู่ช่างเช้าว้สีก้นเทินเจอนั่นเขาอําต้นกับฉิกก้นภายนอกกัาพาในอยู่เยา้าอันไลที่สเมืองเขมีตั้งกางแียนลินอยู่ดีเกาล้านหาแสนเกาหมืหกเฮงเกาปากหกสอตารางกิโลเมตร มีเชนไมโหก้นอยู่ดี1หนึ่งแหงสี่ปากสามล้านหแสนสามปากหกิบ้าล้านโก้เมืองเขเมืองอเมริกันและเมืองแคนาดาเขาชามเมืองในกุ้มกำปื้นตีแผ่นลิ้นหกปากเจเปอรเซ็นในปื้นตีแผ่นลินในกัาพาในในอยู่เย้า เลนันอัมกาเมืองเขในเป็นเมืองอันมีเชยนไม้โฮก้นกนำเลือดสีเปิลในกำผาและมีเจ้าเคยอ,อยู่โฮมกันเลยฮาสิบหกเจ้าเคือและมีเจ้ามูสลิมนำไลอันที่สิบแปดในกำผาและมีเจ้าคริตไลอันที่สิบเก้าในกำผาในอยู่เยา้าเมืองเขในเป็นเมืองอันมีโมยานำแหล่โมยานึงโกใน ไว้ตากวนเมืองตาหนึ่งเหงโกและมอยาตั้งหมดมีอยู่หนึ่งล้านเกาแสนโกโมยาเมืองเขในในนำเชเชีนไม้หกวนเมืองกาตาลูก,กวนเหลือนั่นอํากาเมืองเขในเป็นเมืองอันมักมีเหลือเปินในกํมพาในอยู่เยาอันไรที่ชาม เป็นจึงเมืองโฮมตุมอเมริกันมีตั้งกวางเพียนเลนอยู่ดีเกาล้านหกแสนองห่นเก้าเหงิก้อตารางกิโลเมตรมีเส้นไม้โฮก้วนอยู่ดีสามปากเส้าแปดหนึ่งแเจ็ดหมื่ามเฮงล้านโกเมืองอเมริกันในเป็นเมืองอันมีลองหลักไลยตั้งสิ่งวแวดล้อมแหล่ตูซัดเทิน เมืองอเมริกาในนกเนลเลอรเชเปนปีใหญ่เปื่นในกําพาเย้ายังเป็นเมืองอันขึ้นใหญ่ไม่ชงขึ้นตันเจมปานใหม่แหล่ลองไปสายกูเชนเชนหรือนั่นอ่มก้าเป็นเมืองอันมีสิงเวดตล้อมซึ่นชาเต็มโทนเข้มหเหลบลีเลอเปื่นเมืองหนึ่งในกัมพาอยู่เยา้าอันไรที่2งเป็นเมืองแคนาดามีตั้งกางแียนเลนอยู่ดี เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นสเฮงหปาก70ดบตารางกิโลเมตรมีเช้นไม้โหกอนอยู่ดี 36, 90, 000, 8, 000, 8, 000, 8, 000, สามล้าน2องแสนแหมื่นเกาเฮง8ปดปากร้าสองล้านโกเมืองแคนาดาในเป็นเมืองอันใหญ่เสียเปิ้ลอันมีนาตั้งตกตั้หนหรือจิกกำแังเมืองแคนาดาในมีปื้นตีใายพัง บอกสองแนสองเฮงแปกิโลเมตรในอยู่เย้าอันเลยที่หนึ่งเป็นเมืองราชามีตั้งกวางแผ่นลินอยู่ดีสิบเจล้านเจหม่นห้าเงสองปากตารางกิโลเมตรมีเส้นไม้โหกวนอยู่ดีห่งปาก44ล้าน5้าแสนสองหเฮง6ปาก36ล้านโก นะเ,เมืองชาในใหญ่เสเมองอันจีเรอันไลที่ชิบใหญ่เสมอกเจ็ดปุนน่นในเมืองละชาในะเป็นเมืองอันมีป่าไม้งเวดล้อมเพิงฟ้าและวนสัว์หลากหลายตั้งนนำตั้งหลายเมืองละชาในะเป็นเมืองอันมีโคของสภาวะเหนือลินในนำ้ำาฮท่าและเป็นเมืองอันเฮชางออกแก๊สและน้ำมัน ลาหม้หนึ่งในกำพาือเซนนั่นอํากาเป็นเมืองอันมีป่าไม้ใหญ่หรเลเซเปิลในกำพาในอยู่ยาวเจออันลาดมาเจอในเกาะเป็นชิบเมืองอันมีแผ่นดินใหญ่กว้างเลเซเปินในกำพาว่าในเขาเป็น้องเขาเขาค่ะสั่งว่าไล่ใจตั้งหูอดิดออดปิดปอดอ่อนในจึง อย่าไปเริ่มกดไล่แหละเด็กชับใครบันเขาเสีก้ำคาไม่สง่า